สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมษ Aries ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคม ถึง 20 เมษายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ไพ่ที่ได้ 9 ถ้วย 6 ถ้วย 7 ไม้เท้า Strength The High Priestess 5 ถ้วย The Tower ราชาถือไม้เท้า The Magician 7 ถ้วย ช่วงนี้ค่อนข้างอาจจะแต่งตัวดูทะมัดทะแมง หรืออาจจะแต่งตัวแบบเสื้อผ้า หรือว่าชุดที่เป็นยูนิเซ็ก หรืออาจจะเป็นชอบแต่งตัวสไตล์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะแต่งสไตล์ผู้ชาย หรือถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะแต่ง ออกแนวไปทางหวานๆนิดนึง หรืออาจจะชอบสีชมพู หรืออาจถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะชอบสีฟ้าหรือสีที่ เพศตรงข้ามชอบ แล้วก็เป็นช่วงที่มั่นใจในตัวเองสุดๆ จะทำอะไรก็คือ กล้าที่จะทำ กล้าตัดสินใจ แล้วก็กล้าพูด อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่า มีคนรอบข้างที่ดูมั่นใจก็เลยสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะเจอข้อผิดพลาดบ้าง แต่ก็ สามารถที่จะรับได้ การเรียนการศึกษา ช่วงนี้ก็เรื่อยๆ สบายๆ ทำอะไรก็ดีไปหมด เข้าใจไปหมด บางทีก็อาจจะเป็นเพราะเพื่อนร่วมชั้น อาจจะมีการแข่งขันกัน พยายามที่จะ มีการ สู้กันไฟกันหรือแข่งขันกันเพื่อให้ได้คะแนน ใครที่ได้สูงกว่าก็จะได้เป็นผู้นำหรืออาจจะได้เป็นหัวหน้าห้องหัวหน้าชั้นหรือหัวหน้าทีม ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีการแข่งขันสูง แต่ก็สู้ได้อย่างมั่นใจ อีกอย่างหนึ่งคะแนนก็ค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่ดีที่สูง หรืออาจจะ เกาะกลุ่มเพื่อนก็เลยดูไม่ค่อยทุกข์สักเท่าไหร่ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรือว่า อาจจะเลือกเรียนในอนาคต หรือณปัจจุบันอาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ ศิลปกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ เทคโนโลยี นิเทศศาสตร์ ด้านอาร์ตดีไซน์ ด้านการออกแบบ หรืออาจจะเรียนอาชีวะ ที่ทำเกี่ยวกับพวก การฝีมือ อย่างเช่นพวกร้อยมาลัยทำอาหาร แกะสลัก การงานอาชีพ งานเป็นอะไรที่จะต้องอาศัยความทะมัดทะแมง จะต้องอาศัยรูปร่างหน้าตา การพูดจาบุคลิกภาพทั้งภายนอกภายใน หรืออาจจะผิวพรรณ หรืออาจจะส่วนต่างๆของร่างกาย หรืออาจจะเกี่ยวกับทักษะ ของสติปัญญา ค่อนข้างที่จะต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง พูดจาก็ต้องฉะฉานเข้าใจผู้อื่น แล้วก็อาจจะมีบ้างที่มีการแข่งขันสูงในการทำงาน อาจจะต้องมีการแข่งกันทำงาน หรืออาจจะต้องพยายามพัฒนาเพื่อให้ตัวเองมีประสบการณ์หรือว่าเป็นผู้รู้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้รับงานที่ค่อนข้างจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ การงานอาชีพ ที่เกี่ยวข้องหรือว่าอาจจะเลือกทำในอนาคต หรือว่าปัจจุบันอาจจะทำอยู่ DJ VJ MC พิตตี้ หรืออาจจะเป็น ดาราศิลปินนักร้องนักแสดง นักรำนักฟ้อน อาจจะเป็นทั้งแบบพื้นบ้านหรือว่าอาจจะเป็นแบบสากลหรือแบบยุคปัจจุบันก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิง หรือทำเกี่ยวกับบันเทิง หรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานหรือเจ้าของบริษัท ที่จัดงานอีเวนต์ต่างๆ จัดงานแต่งงานวันเกิด งานกินเลี้ยง งานบวชประเภทนี้ หรืออาจจะเป็น นักออกแบบ นักตัดเย็บ นักดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเครื่องแต่งกาย หรืออาจจะเป็น นัก ดีไซน์ เสื้อผ้าหรือเจ้าของแบรนด์ต่างๆที่ สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง การเงิน เงินรายได้รายรับ มีทั้งแบบรับประจำหรืออาจจะรับเป็นก้อนเป็นงวด ก็ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็อาจจะมีบ้างที่เอามาใช้ในการเสริมบุคลิกภาพหรือเรียนรู้เพิ่มเติม หรืออาจจะมีการใช้จ่ายระหว่างการไปทำงานหรือไปเรียนเพิ่ม หรือไปเรียนเสริมหรือระหว่างที่ศึกษาอยู่ ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค แล้วก็ไม่ควรจะลงทุน แล้วก็ให้ระมัดระวังให้ดี ในเรื่องของ อาจจะมีคนพูดจาเป็นหลักเป็นการมาชวนลงทุนทำอะไร อย่าเพิ่งตัดสินใจปรึกษาหารือผู้รู้ก่อน หรือว่าคิดเยอะๆไว้ก่อน หรืออาจจะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บเงินเก็บทองหรืออย่าเพิ่งขยับตัวไปลงทุนอะไรจะปลอดภัยที่สุด สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว ค่อนข้างจะเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพรักสวยรักงาม อาจจะหมั่นตรวจเช็คร่างกายตลอด หรืออาจจะชอบออกกำลังกาย อาจจะประเภทแบบฟิตหุ่นเพิ่มกล้ามเนื้อ ลดส่วนที่มีไขมันหรือส่วนที่เกิน อาจจะอยากปรับสรีระหรือว่าปรับร่างกายให้ดูดีตลอดเวลารวมทั้งการปรับหน้าตาด้วย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เลือกกินหรือว่า เลือกบริโภคในสิ่งที่มีประโยชน์หรือไม่ทำให้เกิด โรคต่างๆตามมา ในส่วนของอุบัติเหตุ ให้ระมัดระวังให้ดีในระหว่างการเดินทางไปทำงานหรือไปติดต่อเกี่ยวกับงาน อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ไม่ว่าจะเป็นเล็กใหญ่หรือว่าในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ จะต้องระมัดระวังให้ดี ความรักคนโสด ช่วงนี้ยังไม่พบเจอใคร อาจจะมองเห็นคู่ของคนอื่นแล้ว หรือคนที่เขามีแฟนเขาคบหากันแล้ว อาจจะไปเจอว่า เพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จักมักจะมาบ่นหรือ มาพูดคุยในเรื่องของข้อเสียของการมีคู่ให้ฟังบ่อยๆว่าข้อเสียมากกว่าข้อดี ก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่อยากจะมีคู่ไม่อยากจะคบหาใคร แล้วอีกอย่างหนึ่งโอกาสที่จะไปพบเจอผู้คนมีเยอะแยะมากมาย ถึงจะมีตัวเลือกมากมาย แต่ก็ยังมี อีกมากมายที่ใส่หน้ากากหากัน หรือว่าอาจจะมีคู่หรือคบหากับใครลับๆอยู่แล้วไม่เปิดเผยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ หรือเกิดความยุ่งยากก็เลยไม่ยุ่งกับใคร แล้วก็ช่วงนี้ยังคิดที่จะเป็นโสดแล้วก็รักตัวเองดูแลตัวเอง ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีในเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะ เป็นช่วงที่จะต้องมีการเสริมบุคลิกภาพหรือปรับบุคลิกภาพ ก็เลยอาจจะทำให้เกิดทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะว่าอาจจะสวยเกินไปหล่อเกินไปก็กลัวว่าจะมีคนมาจีบมาแย่งไป ถ้าเป็นไปได้ก็เชื่อใจกันหน่อย แล้วก็ ทำอะไรก็พยายามที่คิดให้เยอะๆว่าทุกคนก็มีสังคม ต้องแบ่งแยกให้ได้ จะได้รักกันนานๆ